ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ดีๆนะครับวันหนึ่งเนี่ยมีคนดังทักเข้ามานะขอความช่วยเหลือบอกว่าโอ้เนี่ยฉันป่วยมากเลยฉันไม่มีตังค์นะฉันต้องการเงินจำนวนมากในการรักษาถ้าเกิดฉันไม่ได้เงินก้อนนี้เนี่ยฉันต้องตายฉันต้องไม่รอดแน่ๆเลยแล้วก็ขอเงินจากเพื่อนๆนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงหัวเราะนะครับแล้วก็คงเอะใจได้แหละว่าโอ้นี่เป็นมิจฉาชีพแน่นอนมุกแบบนี้เนี่ยใครจะไปเชื่อแต่ว่ายังไงก็มีผู้เคราะห์ร้ายนะครับที่หลงเชื่อกลอะไรแบบนี้อยู่ถึงแม้ว่าจะฟังดูไม่น่าเชื่อถือก็ตามอย่างกรณีนี้นะครับเกิดขึ้นกับผู้หญิงชาวฝรั่งเศสนะครับที่ชื่อว่าแอนซึ่งโดนแก๊งมิจฉาชีพนะครับซึ่งปลอมตัวเป็นแบรดพิตต์เนี่ยหลอกเอาเงินไปกว่าสามสิบล้านบาทเลยทีเดียวสวัสดีครับเพื่อนๆผมเบิร์ดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะน่ากลัวสักหน่อยดีกว่าก็คือเรื่องที่มิจฉาชีพนะครับพยายามติดต่อคนที่มีอายุนะครับแล้วก็เป็นคนมีอายุที่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญทางเรื่องโซเชียลมีเดียแล้วก็หนำซ้ำนะครับยังใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยมาทำให้การหลอกลวงเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก เรื่องของเรื่องนะครับมีอยู่ว่าคุณแอนนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงชาวฝรั่งเศสอายุ ห้าสิบสาม ปีเป็น Interior Designer คุณแอนเนี่ยเมื่อเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบสาม ก็เริ่มมีการใช้แอป Instagram นะครับแล้วก็อยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยก็มีข้อความถูกส่งมาหาคุณแอนนะซึ่งเป็นข้อความจากคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นคุณแม่ของคุณแบรดพิตต์แล้วพอคุยไปคุยมานะครับทางมิจฉาชีพเนี่ยที่ปลอมตัวเป็นคุณแม่ของคุณแบรดพิตต์เนี่ยก็บอกกับคุณแอนว่าโอ้เนี่ยลูกชายของฉันเนี่ยต้องการผู้หญิงอย่างเธอมากๆเลยแล้วก็วันต่อมานะครับก็มี Account Instagram อีก Account หนึ่งเนี่ยติดต่อมาหาคุณแอนโดยอ้างตัวว่าเป็นคุณแบรดพิตต์โดยทักมาว่าโอ้สวัสดีแอนเนี่ยฉันได้ยินคุณแม่เนี่ยเล่าเรื่องของเธอเยอะมากเลยนะฉันเนี่ยอยากรู้จักเธอมากกว่านี้ตอนแรกนะครับคุณแอนเนี่ยก็เอะใจนะว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าแต่ว่าเพราะว่าคุณแอนเนี่ยครับไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับค่อนข้างที่จะอึ้งแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้คุยกับคุณแบรดพิตต์เนี่ยก็ทำให้หลงเล่ห์กลของพวกมิจฉาชีพพวกนี้มิจฉาชีพนะครับที่ปลอมตัวเป็นคุณแบรดพิตต์เนี่ยก็พยายามคุยตีซี้สนิทกับคุณแอนนะเออก็คุยเล่นกันทุกวันเลยมีการแบบส่งบทกวีให้กันมีการส่งดนตรีแล้วก็มีการส่งภาพที่ถูกทำขึ้นจาก เอ ไอ เนี่ยเป็นเหมือนเซลฟี่เนี่ยส่งให้คุณแอนด้วยคุณแอนเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับคุณแบรดพิตต์เนี่ยที่เป็นตัวปลอมเนี่ยนะเป็นเพื่อนกับคุณแอนคุณแอนก็บอกนะครับว่าโอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยเขารู้วิธีการคุยกับผู้หญิงนะครับแล้วก็ถ้อยคำอะไรต่างๆเนี่ยโอ้มีเสน่ห์มากๆเลยซึ่งก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนสำหรับคุณแอนด้วยนะครับเพราะว่าก็เป็นช่วงที่ชีวิตของคุณแอนเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแอนกับสามีเนี่ยซึ่งเป็นเศรษฐีนะก็กำลังไปได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วพอคุยไปคุยมานะครับทางมิจฉาชีพนะที่ปลอมตัวเป็นคุณแบรดพิตต์เนี่ยทำตัวเหมือนกับว่าซื้อของขวัญให้กับคุณแอนนะครับเป็นของขวัญหรูๆเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรพวกนี้แล้วก็บอกคุณแอนว่าเนี่ยฉันต้องการส่งของขวัญไปให้เธอนะแต่ว่ามีปัญหาเรื่องภาษีนำเข้าทางตัวมิจฉาชีพเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ตัวเขาเนี่ยไม่มีตังค์เพราะว่าอดีตภรรยาของคุณแบรดพิตต์เนี่ยแองเจลิน่าโจลีเนี่ยอายัดบัญชีเขาไว้ทางมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นคุณแบรดพิตต์เนี่ยก็เลยไม่มีเงินก็เลยบอกให้คุณแอนเนี่ยต้องจ่ายค่าภาษีนำเข้าเอง คุณแอนก็หลงเชื่อนะ แล้วก็ส่งเงินไปให้ทางมิจฉาชีพเนี่ย เก้าพัน ยูโรด้วยกัน หรือว่าประมาณเกือบ สามแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียว ซึ่งคุณแอนเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับเชื่อสนิทนะครับ ก็มีความเอะใจบ้างอะไรบ้าง แต่คุณแอนก็บอกว่าพอเริ่มสงสัยเนี่ยทางมิจฉาชีพเนี่ยที่ปลอมตัวเป็นคุณแบรดพิตต์เนี่ยก็มีข้ออ้างทำให้คุณแอนเนี่ยวางใจได้ทุกครั้งเลยแล้วพอคุณแอนเนี่ยยอมจ่ายตังค์ไปแล้วใช่ไหมครับ พวกมิจฉาชีพเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับพยายามที่จะเอาเงินจากคุณแอนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเนาะทางมิจฉาชีพเนี่ยที่ปลอมตัวเป็นคุณแบรดพิตต์เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยกำลังป่วยอยู่เป็นมะเร็งไตต้องการเงินจำนวนมากในการรักษา แล้วก็ส่งรูปเซลฟี่นะครับที่เป็นรูปของคุณแบรดพิตต์อยู่ที่โรงพยาบาลที่ generate ที่ถูกสร้างจาก เอ ไอ นะส่งให้คุณแอนเรื่อยๆคุณแอนเนี่ยก็พยายามหารูปพวกนี้นะครับทางอินเทอร์เน็ตนะแต่ว่าหาไม่เจอคุณแอนเนี่ยก็นึกไปเองว่าเหมือนกับโอ้แบรดพิตต์เนี่ยก็คงถ่ายเซลฟี่ให้ฉันดูคนเดียวมั้งอะไรแบบนี้ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยครับความสัมพันธ์ของคุณแอนกับสามีเนี่ยก็ถึงจุดขาดนะครับก็มีการหย่าร้างกันพอฟ้องร้องหย่าร้างอะไรกันเสร็จเนี่ยคุณแอนก็ได้เงินก้อนโตมานะได้มา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโรหรือว่าประมาณเกือบ ยี่สิบแปด ล้านบาทเลยซึ่งคุณแอนเนี่ยก็โอนเงินทั้งหมดนะครับให้กับแบรดพิตต์ตัวปลอมนะครับเพราะว่าคุณแอนเนี่ยก็หลงเชื่อว่าตัวเองเนี่ยกำลังช่วยชีวิตคนคนหนึ่งอยู่ ตัวคุณแอนเองเนี่ยก็เคยเป็นผู้ป่วยมะเร็งมาก่อน แต่ว่าคุณแอนนะครับก็เริ่มเอะใจนะเมื่อเห็นภาพของคุณแบรดพิตต์ตัวจริงกับแฟนใหม่อิเนส เดรามอนในนิตยสารหนังสือพิมพ์พอคุณแอนเริ่มสงสัยนะครับทางมิจฉาชีพเนี่ยก็ใช้ เอ ไอ สร้างบทความข่าวปลอมขึ้นมา ซึ่งเป็นบทความที่พูดถึงความสัมพันธ์ลับๆระหว่างคุณแบรดพิตต์กับสาวที่พิเศษคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอน คุณแอนก็พออ่านบทความนี้ก็รู้สึกอุ่นใจได้สักพักหนึ่งนะครับจนกระทั่งคุณแบรดพิตต์ตัวจริงเนี่ยเปิดตัวแฟนใหม่จริงๆคุณแอนก็เลยบอกเลิกกับแบรดพิตต์ตัวปลอมแต่ว่าทางมิจฉาชีพนะครับก็โอ้โหร้ายกาจมากเลยก็ยังไม่ยอมหยุดนะพอหมดจากแบรดพิตต์ไปแล้วก็ปลอมตัวนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่ชื่อจอห์นสมิธเหมือนกับจะพยายามมาหลอกเงินเพิ่ม ซึ่งคุณแอนก็สุดท้ายก็ไปแจ้งกับตำรวจของทางฝรั่งเศสเมื่อฤดูร้อนปีที่ผ่านมา ตอนนี้ก็กำลังสืบสวนอยู่ ซึ่งตัวลูกสาวคุณแอนเองเนี่ยครับอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับก็พยายามเตือนคุณแม่เนี่ยมาเป็นปีๆแล้ว แต่ว่าตัวคุณแม่เองเนี่ยก็เหมือนกับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็คงรักคงหลงนะครับก็เลยไม่ยอมฟังที่ลูกเตือน ตัวลูกเองก็เสียใจมากที่คุณแม่เนี่ยโดนมิจฉาชีพหลอกแบบนี้ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับคุณแอนก็หมดตัวเลยนะแล้วก็พยายามจบชีวิตตัวเองเนี่ยสามรอบด้วยกันแล้วก็ต้องเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าเป็นโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรงตอนนี้คุณแอนนะครับก็อยู่กับเพื่อนนะครับแล้วก็บอกว่าตัวชีวิตของฉันเนี่ยเหลืออยู่แค่ห้องเล็กๆกับกล่องที่เก็บของเท่านั้นเองเรื่องก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยครับผมกะว่าจะเข้าไปดูคอมเมนต์ไปดูกระแสของทางออนไลน์นะครับว่ามีการตอบรับข่าวนี้ยังไงแต่หลังจากที่ผมได้อ่านดูเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นในเชิงของการเยาะเย้ยแล้วก็ซ้ำเติมผู้เคราะห์ร้ายซะมากกว่าจะเป็นไปในทางที่ค่อนข้างลบนะครับผมก็เลยจะไม่มาแปลมาอ่านในวิดีโอนี้กันนะซึ่งผมมองว่า การซ้ำเติมผู้เคราะห์ร้ายนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าอาจจะฟังดูไม่สมเหตุผลอาจจะฟังดูว่าคนที่ถูกหลอกเนี่ยไม่ได้คิดให้ดีก่อนที่จะส่งเงินไปอะไรพวกนี้แต่ว่าก็อย่าลืมว่าผู้มิจฉาชีพทำการหลอกลวงคนมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหลอกลวงและจูงใจคนนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองนะว่าโอ้ฉันเนี่ยไม่ถูกหลอกหรอกผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็อาจจะมีช่วงที่ตัวเองอ่อนแอนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มีผลกระทบทางจิตใจอาจจะอกหักทางความสัมพันธ์อกหักทางงานหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนี่ยพอคนเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่เครียดที่เศร้ามากๆแล้วเนี่ยความคิดอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะไม่ปกติในช่วงนั้นนะก็เหมือนกับคุณแอนนะครับที่ผมอ่านอ่านข่าวมานะก็กำลังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างลำบากในชีวิตแล้วกันเป็นช่วงที่กำลังอ่อนแออยู่พวกมิจฉาชีพเห็นช่วงที่อ่อนแอตรงนี้แล้วพวกมิจฉาชีพเนี่ยครับเขากัดไม่ปล่อยแน่นอนแล้วก็พวกมิจฉาชีพนี้ก็ยังมีการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการมาช่วยในการหลอกอีกในกรณีนี้นะครับที่คุณแอนโดนหลอกเนี่ยถ้าเกิดเราดูภาพที่ทางมิจฉาชีพเนี่ยส่งให้คุณแอนดูเนี่ยผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยไม่ได้สมจริงมากนะแล้วก็ภาพเนี่ยถึงแม้ว่าทางสำนักข่าวต่างๆนะครับจะพาดหัวข้อข่าวว่าเป็นการใช้รูปที่สร้างโดย เอ ไอ ผมรู้สึกว่าภาพพวกนี้นะครับเป็นภาพที่เป็นการตัดต่อด้วย Photoshop ซะมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ เอ ไอ เนี่ยผมเชื่อว่าภาพที่ออกมาเนี่ยจะดูมีความสมจริงมากกว่านี้นะครับแต่ถึงแม้ว่าสำหรับผมเนี่ยภาพพวกนี้เนี่ยจะดูไม่สมจริงแต่ผมเชื่อว่าสำหรับคนหลายๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญทางเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยนะบางทีก็ดูไม่ออกเหมือนกันแล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นภาพที่ทำจาก เอ ไอ เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสมจริงมากสมจริงจนแบบถ้าเกิดไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกับอินเทอร์เน็ตคุ้นเคยกับการทำกราฟิกอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะหลงเชื่อได้ง่ายๆเลยยิ่งโดยเฉพาะสมัยนี้นะครับ เอ ไอ เนี่ยเราสามารถป้อนวิดีโอแล้วก็ เอ ไอ เนี่ยจะสามารถเรียนรู้เสียงแล้วก็สามารถสังเคราะห์เสียงตามต้นแบบจากวิดีโอได้เลยแล้วก็เราเนี่ยสามารถให้ เอ ไอ เนี่ยใช้เสียงนั้นเนี่ยพูดอะไรก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งก็อันตรายมากๆเลยนะครับอย่างพวกมิจฉาชีพอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปในโซเชียลมีเดียของเราได้ใช่ไหมครับแล้วก็สามารถดูคนรอบๆตัวที่เป็นเพื่อนของเราได้อาจจะรู้ด้วยว่าใครเป็นผู้ใหญ่ในบ้านของเราพวกมิจฉาชีพก็สามารถไปเอาวิดีโอที่เราถ่ายอะไรต่างๆนะครับไปป้อนให้ เอ ไอ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยทำเสียงให้เหมือนกับเราแล้วก็ไปหลอกผู้ใหญ่ในบ้านแล้วพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับที่ร้ายมากๆเนี่ยจะพยายามเล่นกับความฉุกเฉินเพื่อให้คนที่ถูกหลอกเนี่ยไม่สามารถคิดได้ทันผู้มิจฉาชีพพวกนี้นะครับก็อาจจะโทรไปหาผู้ใหญ่ที่บ้านหรือว่าส่งข้อความไปหาผู้ใหญ่ในบ้านนะครับอาจจะหลอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยลักพาตัวลูกของเธอมาแล้วก็ให้ เอ ไอ นะครับเปิดเสียงแบบขอความช่วยเหลือนะซึ่งเสียงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุณภาพดีมากแต่ในสถานการณ์คับขันนะครับคนเราคิดไม่ทันเนี่ยบางทีก็หลงเชื่อมีความตกใจแล้วก็รีบโอนเงินให้กับพวกมิจฉาชีพพวกนี้อะไรแบบนี้เป็นต้นมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ ก็อะไรประมาณนี้นะครับ เออ ก็ผมเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในประเด็นนี้แล้วกัน เออ ผมก็แอบเป็นห่วงผู้ใหญ่ที่บ้านเหมือนกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีผู้ใหญ่ที่บ้านก็อยากจะให้เพื่อนๆเตือนผู้ใหญ่ที่บ้านหน่อยแล้วกันนะครับ ให้ระวังอะไรพวกนี้หน่อย ถ้าเกิดมีคนโทรมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยลูกของคุณเนี่ยฉุกเฉินเข้าพยาบาลต้องใช้เงินรักษา หรือว่าลูกของคุณเนี่ยฉันลักพาตัวมานะ แล้วก็เปิดเสียงอะไรที่เหมือนกับตัวเราเนี่ยก็ให้ทางผู้ใหญ่เนี่ยตั้งสติดีๆก่อน อาจจะให้รีบโทรไปหาคนที่ถูกแอบอ้างเช็คดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป แล้วก็อยากจะเตือนให้เพื่อนๆก็ระวังพวก data privacy ด้วยนะ อย่าง Facebook นะครับเราก็สามารถตั้งได้ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยเขาไม่สามารถเห็นได้ว่าเราเป็นเพื่อนกับใครบ้าง เพราะฉะนั้นนะครับพวกมิจฉาชีพเนี่ยก็ไม่สามารถเจาะมาในวงเพื่อนของเราได้ง่ายๆ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อืม โอเคครับ วันนี้ก็เพียงพอเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็เป็นวิดีโอที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากวิดีโอที่ผมทำปกตินะครับ แต่ก็เอออยากจะทำวิดีโอนี้มาคุยกับเพื่อนๆในประเด็นนี้ เพราะผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่มันน่ากังวลพอสมควรเลย แล้วก็ถ้าเกิดมีข่าวอะไรที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาอ่านแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ